แม่นั่นบ่อยากเว้าบักหอยเน่าสั่งมีหัวแท้ลูกเอ้ย
เบาดูแม่ผู้ใดตีผู้ใดเห็ดบัวปีกับเจ้าถึงขนาดนี้
บักหอยเน่าบ้านไหนจังสิมีหัวบัดตี
แมนแมนแมน
บัดดกบักไฟนี่ล่ะมันเน่าบัดทันเหมือดเหลืออยู่หัวหอย
เอาเบาให้ลูกฟังดูแม่
ลูกเอ้ย
จังไดแม่
บอกมาแม่เราเจ็บแม่เราปวดเขานั้นเอาขอนนวดทั้งหน้าทั้งหลังจักว่าเขาสั่งอีหยังไม่รู้ แม่น่ะโยบ่ได้มันดาแก้วจังดวนมา แม่นี่ตามไปพบผู้พี่สาวของเจ้าตัวอี กาเร อีเกเล ลูกเอ้ย
เอ้ยกาลีนั่นติเป็นผู้เหตุเป็นผู้กระทำกับแม่ปานนี้
อีเกเล เมืองในโลกหลามีบ่ยาหมองกาถวยทองมาเบิ่งแน่หลังแม่สมาปกสมาไข่แท้ จำแม่ได้อยู่บ่
จำได้แม่จำได้แม่จำได้ เมื่อนั้น น้องนางลา เห็นมันดานางมาเม เล เข็นแนวสุนัขเหนือใจ ละเกลืออ่อนหวาน
อย่าให้ลูกหลานอย่าให้แม่สิให้น้ำ
แม่เอ้ยแม่ตามมาโน จนว่าพ่อโอ้โนแม่โพดใจเด้
แม่มาหาเจ้าหลายฝ่าลาปีไม่เห็นจักเทียลูกเอ้ย เกิดบางเปียงจักโดนบ่โดนจนว่าไอสคีมแม่เปื่อย
ถือเป็นมาตัวใจเพชรเลิศวิไลโนเด่นไต เห็นมันด่าเข้าให้ ถือเขาตีจนคนโยก โอ้ พี่สาวของเขาหนู มาสร้างกายเขตบวบมีตีข้าเมเจ้าของ
แม่ก็เงือดมันหลายเงือดใจมันให้ลูกเอ้ยแม่ก็รอกระเดียสังขาได้ลงคอ
โอ้จังไหนจังกาเหตุกาทำกาตีกับแม่ถึงขนาดนี้เจ้าเป็นอย่างจังไปหามันอีกาเล่นั่นแม่
แม่ก็ว่ามันจะเป็นจิตใจคือลูกแม่เนี่ยละให้แม่ให้ได้เพียงลูก
ให้โลดแม่ให้มันสวงดูแม่
หมาให้
คือบ่ต้องดู งนางใจบาปอเวจีคนใจพี่ใจมันบ่เถิดทุนพระคุณเลี้ยง พ่อมาแล้ว นางจึงเปียงไว้เฝ้าเอาผ้าพรมมาปูพื้นเพ
ลูกหลา
แม่
เอาผืนเก่าๆบ่ได้บ่เจ้าจะมาเอาผืนใหม่แท้
คุณของแม่มากไม่กายกองสิ่งเหล่านี้พระจังยังบ่ท่านเคิงคุณของแม่ดอกแม่เจ้าเจ็บมองไหนขวสิจมมันถึกมองคือจังเป็นแผลเต็มตัวอยู่แท้
มาเบิ่งหลังให้แม่เนี่ยลูกเนี่ยนะเก็บอยู่บางเนี่ย
ตาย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 เขาอียังตีเจ้าแม่ก็มาเป็นบาดแผลในปันนั้น
มันวางได้แน่คำเบิ่งบ่ายเบิ่งให้แม่
อันจุมองหลังนี่ก็แม่นขาขวาก็แม่น
มาไหวเฮียบายแห้งแท้ลูก
โทษโทษโทษแม่เป็นบาปเป็นกรรมเด้อ
แม่เจ็บ
โอ้ยโปกไข่เม็ดหนังแผ่นแป้นกระดานพื้นแต่ยังได้
แม่ยับเข้าไปนั่งในไหนลูกหลานแม่มีแต่เลือดมีแต่ฝุ่น
อันนี้ว่าเป็นสิ่งที่ลูกจะต้องปฏิเสธและต้องตั้งจิตตั้งใจเต็มใจปฏิบัติกับแม่เอาแม่ลูกสิคอยจมนะแม่เด้อ
มาดีเกินคนแต่เนาะคำแพงแก้วอีแม่เอ้ย
เสียใจเด้
เสียใจ
จะเจ็บแทนแม่ แล้วกะให้
ลูกเอ้ย พอใหญ่แล้วก็เสียใจนะเมาปากแล้วเบ๋ปุ่นเอาบ่แม่นแล้วเย็นไอศครีมบัดที่ใด
น้ำตาไหลน้องน้องประนมมือทั้งสองก้มกราบขามารดาแก้ว
โอ้ย ให้บุญคุณล้นเก่าล้นกระหม่อมเด้อลูกเด้อเจ้าได้บายหมามันดีไปแห้งแล้วลูก
แม่เอ้ยแม่ฟ้าเป็นตายไปแล้ว ถูกขึ้นวัน ลูกเป็นห่วงอีแม่เออ
โอ้ยหมากินไอติมเสียกะเหลียวเบิ้งคักเหลียวเบิ้งแน่เนาะ
เหตุจังไหนกะบ่ส่องย้อนชิดทอดอีเมเว้าย้อนชิดทอดอีเมเจ้าได้จ่าเว้าจมหา เม นางเอ๋ยแม่นว่าตัวลูกนี่สิมีสุขจนล้นฟ้ามีเกียรติพอสามีลูกก็บ่กินดีเลยห่วงขนิงพระคุณแก้ว ว่าเม่นตกเมืองแมวว่าเป็นตกเมืองแก้วลีซอยอประเทศต่าง โอ้ยนับแต่มือขึ้นหางลูกบ่คิดว่าสิได้พอ เลยเขียนหน้าว่าอีหลี เม เอ้ยเมตอกให้คนย่อเย้ยต่างๆนานา มานั่งเป็นลูกมานั่งก็กินดียอมรับบ่เขียดผมยำคนเยย ไผ่เอ่ยน้ำมันดาไทยลูกนี้ใจได้เบาฟ้าไผ่ผู้ดาว่าลูกมา พ่อจะยกเงินให้เงินแก้วดอกแก้มันบัดนี้บุญของลูกนี่นั่นเล่นล้นจนเกินคนเดินดินซ้ำว่าอินถึงบุญโปรดประทานพระพรแก้ว ซ้ำกับโนแทนเท่า เอาโนนี้ มายอดยืนสมคิดทอดทุกวันคืนปรารถนาอยากพบพ่อก็เลยเข็นหน้าบาอีหลีนี่ตีโนเพิ่นว่าคาดสิได้กะบินมาคือนกเจ้า คาดสิหน้าเมเจ้าก็เลยพ่อบาดังฝัน ตัวลูกนี่ซ้ำกะขึ้นสู่ชั้นสวรรค์เทพเมืองแม่ ดวงสาตาสายแน่น จังเหม็นแข็ง แรง ให้ นับ ว่าเป็นตายอยู่ในดาวให้กาดึงแห้งจองไปยืดสองมองเหลียว ในแดนไผ่ป่าไม่กว้างบ่กินแห้งบาดสันบีน ขั้นว่าเมนั้นสิ คือบ่เกี่ยวถึงความฝันโนเมโน ยามกลางคืนกลางวันก่อนสิหลับสินอนลูกก็อธิษฐานเบา ขอให้เทวาเจ้า เนา พลอย ขอเจ้า ป่า ม้วนรกหาเทวดาอากาศสา เทวดา ภูมิเทวดามาเหสากาหักบานเทวดาท่านในบันดล โดนให้แก้วน้อเมียงโต ต้นมาเมไขมา เมรถมาดังใจนึกยังมันดีเอาหาย พ่อว่าแล้วนางเก่งคว้าแพ้พื้นภาพมา เช็ดกายอันมอง
อย่าจะเจ็บแม่แห้งไรลูกหลานแม่เจ็บจริง
เจ็บแม่ถึกแผลบ่บังหันแม่
ถึกเหมิดเขาตีเหมิดสมองเบื้องปากแม่เป็นลูกหลาน
เป็นจังใดแม่เอาแม่ตั้งใจเด้อลูก
เขาเอาน้ำห้อนลวกลูกเอ้ยจะมาเกี่ยวแม่ลนเหมิด
อีนางใจบาปอีนางใจอำมหิตเอ้ยแม่อันลูกเสียวน้ำปลาแดกกับซิดน้ำปลาใส่แผลได้เพิ่นมามันถึงกับแผลหมา
จังจันลูกหลา
แม่ตั้งใจได้ลูกสิซิดหนึ่งสองสาม แสบที่แม่ แสบแห้ง อดเอาอดเอา
เอ้ยอย่ามองบ่มีที่ลูก
อย่ามองมันบ่แม่นแนวแปะปัวบาดแผลมาดอกแม่
น้ำเจ้าบ่มีที่ลูกหลา
อันใดก็
อย่ามอง
บ่มี
บ่มีก็ขอนะแม่ใหญ่ในเปียงพุ่นละหม่องสองหม่องในเปียงกันบ่ซั่นกะ พุ่นละเศร้าก็สิไปซื้อเอาดอกจะข้าจะกินได้จิ้มละ
เอาเพิ่นสิลุกขึ้นมาเองดอกแม่เป็นจังไดลูกศิษย์น้ำปลาเกาน้ำปลาแดกลาดแผลแล้วมันดีขึ้นบ่แม่
จักว่าเป็นจังไดลูกเอ้ยแม่ละเป็นจังไดดอก
เป็นจังได
แม่ละเป็นทรงลงเซ็งเลงเป็นคือโซ่บ่เคียงเนี่ย
จังสีเฮ็ดแบบใดมันจังสิเศร้าทรงลงเซ็งเลง
จังสีมันต้องแถม
แถม
แถมแล้วจังสีสวง
โอ้ แม่เอ้ยนางจึงขัวเอาแพ้พื้นผ้า มาเช็ดกายอันมองบู
เฮ็ดให้แม่ลูกเช็ดให้แม่ในลูกหลา
เอาผ้าชุบน้ำอุ่นเช็ดบาดแผลเช็ดบาดแผลที่บวบช้ำน้ำตาย้อยมาลังไหล เอื้อยกาเล มาสั่งข้าเมได้บอกกลัวบาปปาปังโนเอื้อย เหม็นอีจังมาสิ่งใจ จังเนตีจนป่านนี้บางอาจตีมันดาใด ใจเอ้ยนอใจคน โทษเทียมเกินบ้าน เพิ่
มันเป็นกรรมของแม่อย่าจะทนอย่าจะโศกหลายลูกเอ้ย แม่สิอดให้น้ำบ่ได้
ทารุ่นยางเหลือเกินเมตตาทำบ่ลำหูใจเอื้อยโพดสัวซ้ำว่าแล้วหาข้าวน้ำให้แม่มันดากินสิ้นตอนหนาปลาตอนมันลูกแตงมาเต็มผ้าเขา แม่ หนึ่งปลาหนึ่งไก่ลูกอกกระดูกออกกลางออกแล้วแม่กินจะจ้องแก้ให้หลายแม่กินข้าวซะแม่
แม่แล้วเห็นน้ำลายแม่ก็ไหลแล้วล่ะลูกแต่ว่าแม่กินขึ้นลงเรือบ่ลง
กินให้ลูกได้ตอบสนองบุญคุณสมหางสมคิดทอดกันได้แม่เอ้ยกินแม่จะให้อย่างเดียวแม่กิน
แม่ที่พยายามดอกลูกเอ้ย
เห็นมันดากินข้าว เกลื่อนบ่อลงสงเขน เห็นน้ำตาแม่ลังน้ำตาของลูกหน่อยกับพ้อยเศร้างวมเงา นั่งจึงว่าผมเทพฟ้าจะเศร้าโศกตอมตมเด้อเมเด้อลูกสิขอเพียนพร้อมบ่ให้เคียงสิขอเลี้ยงเรื่องสิไลมันดาทิมบ่มีเลย แม่แต่น้อยแม่สิพร้อมแม่สิจอยสาบปินกุยยิ่งกว่าแกงสิแพงเบ้าว่าแม่หอมดับ ลูกนี่พร้อมทุกเมื่อฟ้าสิเบิ่งปฏิบัติแม่จะอึดอัดใจลูกบ่ตายบ่ตกดอย สิค่อยเพี้ยนบ่มีขานจนสังขารเอ้ยมั่งชีพมูล พร้อมทั้งสร้างบุญกุศลอุทิศหาเมเจ้า เวลามวย ได้อวยกันนั่นละนา อีเม